อันนี้รูปจำลอง สวยเนาะอืมดูดิ เป็นภาพที่สวยมากเลย อืม ถ้าใครอยากมาเวียนเทียนก็มาเวียนเทียนที่นี่เนาะอ่าเวียนเทียน อันอันนี้เป็นพระมาฆะวันนั้นเป็นวันมาฆะ อืมมาเวียนเทียนวันมาฆะ อืม อันนี้เป็นตอนเริ่มสร้างน่าจะเป็นตอนเริ่มสร้าง วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เป็นก้อนหินแล้วก็มีพระอยู่ตรงนั้น สองตุลาคมสองห้าห้าสาม